สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่าย ประจำวันที่สามกุมภาพันธ์ปีหกหกนะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือแปดกับสอง สี่กับหก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้านะคะ สองศูนย์ สองสอง สองสี่ สอง ห้า สองหก สองแปด สองเก้า จับคู่ก็แปดสอง สองแปด แปดสี่ สี่แปด แปดหก หกแปด สองหก หกสองเนาะ เก้าสอง หกแปด สองสี่ หกแปด สองแปด แปดสอง เอาศูนย์มาใส่ก็ได้เด้อ สองศูนย์ หกศูนย์ สี่ศูนย์ แปดศูนย์เนาะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะ ลงท้ายด้วยหกเก้านะคะ ต่อไปบ่าย ห้ากับแปด เจ็ดกับศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดห้าเจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าแปดเจ็ด ห้าแปดศูนย์นะคะ ถ้าแปดก็แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหกเนาะ ศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองเด้อ ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด นี่เลขคู่เลขคี่เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ